สวัสดียามเย็นนะคะ ในสวนหลังบ้านค่ะ วันนี้ เมื่อเช้านะคะ ก็มาเก็บ หญ้าทางเข้าสวนได้นิดหน่อยนะคะ วันนี้ลมสงบค่ะ ไม่มีลมพัด แต่ก็เย็นนะคะ อันนี้ต้นผักหวานนะคะ ต้นผักหวานถ้าได้โตแล้วมันจะโตเร็วมากเลย อันนี้ก็อายุประมาณ2 ปี ค่ะ ได้2 ปีค่ะ ทางเข้านะคะ ทางเข้าสวนนะคะ ก็ยังไม่ได้จัดตกแต่งอะไรเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยนะคะ ก็ยังไม่เสร็จดีเลยนะคะ หมดงบประมาณนะ <laughs> งบประมาณหมดค่ะ ลูกยอก็มีนะคะ เก็บลูกยอไปตำ อร่อยค่ะ ส่วนในกระถางนี้จะเป็นบัวดินนะคะ บัวดินนะคะ พอได้2 วันนี้แล้วค่ะ ย้ายหัวนะคะ ออกจากกระถางเดิมแล้วก็ใส่กระถางใหม่ ได้เยอะหลายกระถางเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง บรรยากาศก็ครึ้มนะคะ ครึ้มแต่ไม่รู้ว่ามันจะตกไหมฝนวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นหมากนะคะ ที่เราย้ายมาจาก ท้ายสวนนะคะ โดยการขุดรอบต้นมันแล้วก็ใส่กระถางไว้นะคะ ไม่รู้มันจะติดไหมคะ นี่คือครั้งแรก ที่ลองนะคะ ถ้าอาทิตย์หนึ่งมันเหี่ยวนี่แสดงว่าไม่รอดแน่นอน มาได้4กระถางนะคะ นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะตรงทางเข้าสวนของเราเลยนะคะ ข้างล่างก็ยังไม่ได้มีอะไร ก็มีบันไดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูข้างบนกันค่ะ อันนี้ก็คือด้านบนนะคะ ด้านบนเรายังไม่ได้กั้นอะไรเลยนะคะ ก็เอาไว้มานั่งถ่ายรูปนะคะ ดูบรรยากาศข้างบนได้อยู่ค่ะ เพราะมันไม่กว้างค่ะ มันเล็กๆ ยังไม่เสร็จดีเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ มันครึ้มมาแล้วมันน่าจะตกนะคะ น่าจะตกตอนค่ำนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ